บักอันนี้มันเป็นไผ เดี๋ยวจัดให้ครับ มึงเป็นอะไรกับกู แล้วกูเคยปักหมุดไหม
พี่น้องคิดว่าจั่งใดครับ สำหรับคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งนะครับ ที่เว้าแบบนี้นะครับ บอกว่า ตื่นเช้ามาปักหมุดขอแต่เงิน ก่อนเดินทางก็ขอค่ากาแฟ ค่าเห็ด ค่าอินทผลัม ล่าสุดพักวง อยากไปถ่ายยูทูบเมื่อเช้า ขอค่าน้ำมัน ค่าที่พัก ค่าอาหาร นี่หมอลำหรือขอทาน โอ้ ถือว่าเป็นคำที่รุนแรงนิดหนึ่งนะครับ บ่นิดดอก พอสมควรล่ะครับ ผู้ใดฟังก็ค่อนข้างสิรู้สึกจักหน่อยนะครับ บ่พอเด้ครับ มีอีกต่อ ถ้ายังบ่ชัด รายการเพิ่นตอนเช้า ข่าววงในวงนอก สงสารบอสเพิ่น สิได้ฮู้ว่าสองเฒ่าผัวเมีย รีดไถ เขาหาทานทางออนไลน์ แอบอ้างลูกสาวเจ้าหากิน โอ้ นี่นะครับ คือขณะที่พ่อยุทธนะครับ เพิ่นไลฟ์สด แล้วก็มีแฟนคลับหรือ FC นะครับ ส่งข้อความนี้มาให้พ่อยุทธนะครับ เอาโปรไฟล์ขึ้นมาโชว์เลยครับ ว่าสิไปตามถึงบ้านนะครับ อยากฮู้ว่าเป็นไผ หลังจากที่ไลฟ์สดนี้ออกไปนะครับ แฟนคลับ FC เข้ามาให้กำลังใจพ่อยุทธอย่างหลายนะครับ แล้วก็ตำหนิคนที่เว้าแบบนี้ เป็น FC ป่วน แล้วก็ให้จัดการทางกฎหมายหมิ่นประมาทนะครับ นี่คือ FC แฟนคลับบางคนนะครับ บางคนนะครับ มันบอกว่าอยู่หั่นมันก็อิจฉากันเนาะครับ อยู่วงเดียวกันอิจฉากัน เด็กน้อยคือเด็กน้อย อย่าอิจฉากันเลย ใจกว้างหน่อย เด็กน้อยหาเงินเลี้ยงครอบครัวเขา บ่ได้ฆ่าผู้ใด อย่าว่าเด็กน้อย นั่นแหละครับที่บอกแล้วครับว่า บางอย่างมันเกี่ยวพันกับน้องนะครับ น้องก็หาเงิน คนสิไปถ่ายทำน้องยูทูบนะครับ ก็ถ่ายทำได้นะครับ บ่เป็นหยัง แต่ว่าบ่ต้องก้าวก่ายสิทธิ์ของกันหรอกครับ นี่บางคนนะครับ ผมรักพ่อยุทธแม่ติ่ง แต่บางครั้งอย่าสิไปถามเงิน FC ครับ ค่าน้ำมัน มันบ่ดีเด้ครับ รักน้องจริง คือบ่ต้องเก็บนี่แหมครับ จะเอาเงินอย่างเดียวกะบ่แม่น นี่แหละครับ คอมเมนต์หลายคอมเมนต์ที่เข้าไปเนาะครับ กะเทิงมีให้กำลังใจแล้วก็มีซอยแนะนำซอยเว้ากันเนาะครับ ว่า เออ มันเป็นจั่งซี้ มันก็บ่ดีจั่งซี้เนาะครับ FC แฟนคลับบางคนก็สิเป็นห่วงจั่งซี้แหละเนาะครับ บ่อยากให้คนว่าพ่อยุทธหรือแม่ติ่งเนาะครับเนาะ อันนี้ก็ต้องเข้าใจในมุมมองของสองฝ่ายเนาะครับ แต่ว่าบางอย่างการคอมเมนต์เฮาก็ให้เกียรติกันเนาะครับเนาะ แต่ว่าความรู้สึกของคนที่เป็น FC หรือว่าบ่อยากให้เว้าจั่งซี้ มันก็สิมีนะครับ มันอันนี้นะครับ การปักหมุดบัญชีนะครับ เพิ่นเป็นศิลปิน เฮาก็ต้องเข้าใจเนาะครับ เพิ่นแล้วแต่ผู้ใดสิเฮ็ดหรือบ่เฮ็ดนะครับ โอนให้หรือบ่ให้นะ มันเป็นสิทธิ์ส่วนบุคคล ก็ว่ากันไปเนาะครับเนาะ เรื่องนี้ก็พ่อยุทธได้เดือดคักพอสมควรอยู่ จนได้เอ่ยปากนะครับ บางคำอาจสิขึ้นภาษาพ่อขุนรามเนาะครับ ก็เลยบ่อยากเว้าดอกครับ ว่ามันว่าจั่งใด แฟนคลับก็คงสิเห็นไลฟ์สดแล้วก็เบิ่งย้อนหลังนะครับว่า เออ มันเป็นจั่งซี้ สิไปตามถึงบ้านนะ เอ้า ก็บ่ฮู้ล่ะครับว่าแฟนคลับ FC นั่นก็ เพิ่นก็บ่ได้ปิดบังหน้าตานะครับ เพิ่นเปิดหน้าคอมเมนต์ออกมาเลย หรือว่าอาจสิเป็นเอารูปภาพคนอื่นก็ได้เนาะครับ อันนี้ก็ไปตามกันก็เบิ่งเนาะครับ สิบ่ฮู้จักเนาะครับ ตามกันน่ะสิเฮ็ดจั่งใด เพราะว่ามันถ้าว่าสิทธิ์ของเพิ่นคอมเมนต์ มันก็เป็นสิทธิ์ของเพิ่นคอมเมนต์เนาะครับ เพิ่นก็ว่า เพิ่นก็บ่ได้เอ่ยชื่อนะครับ เพิ่นบ่ได้เอ่ยชื่อเด้ มันก็เลยบ่ได้เข้าข่ายสิอิหยังคักมากมายนะครับ ถ้าเพิ่นเอ่ยชื่อ เอ่ยนั่นเอ่ยนี่ก็เอา ก็ว่ากันไปนะครับ แต่ว่าอันนี้เพิ่นว่าสองเท่า มันก็บ่ฮู้ว่าจั่งใดดอกครับ สิสองเท่าใดล่ะครับ นั่นคือบางอย่างข้อกฎหมาย เฮาก็ต้องเบิ่งนะครับว่ามันเข้าข้อกฎหมายบ่ แต่ว่าบางเฮาก็ฮู้อยู่ ที่จริงเนี่ยเฮาฮู้ว่าผู้นั้นผู้นี้ แต่ว่ามันเข้าข้อกฎหมายบ่ ที่ผิดบ่ ก็ว่ากันไปตามกฎหมายเนาะครับ ก็ลองเบิ่ง ถ้าหาผิดก็ดำเนินการกันไปนะครับ เพราะว่าก็คงสิบ่อยากให้เว้าจั่งซี้ล่ะครับ สำหรับ FC บางคนที่ว่าเข้ามาป่วนหรือว่าอิจฉาอิหยังนั่นนะครับ ก็ถ้าพอฮู้จักอิหยังก็ซอยแนะนำกันนะครับ บ่ต้องเข้ามาป่วนดอกครับ มันคือฮักไผฮักมันเนาะครับเนาะ ถ้าบางคนเป็น FC พ่อยุทธแม่ติ่งเพิ่นก็สิโอนให้จั่งซี้นะครับ แต่ว่าให้บ่ให้มันก็เป็นสิทธิ์ส่วนตัวจั่งว่าล่ะครับ บ่ต้องไป เว้าให้มันเสียหายเนาะ แม่นสิเฮ็ดจั่งใดก็ตามเนาะครับ แม่นเพิ่นสิเว้าจั่งใดก็ตาม แม่นสิคิดว่า เอามาให้ข้อยแหน่จั่งซี้ มันก็เป็นสิทธิ์ของพ่อยุทธแม่ติ่งนะครับ แล้วก็ FC สิให้บ่ให้ มันก็เรื่องของ FC เฮาบ่ต้องไปคิดหยังหลายนำส่วนนั้นเนาะครับ ถามว่ามันแบบนี้มันดีบ่ มันอยู่ที่มุมมองอย่างที่ว่าล่ะครับ มันเป็นเหตุผลไผเหตุผลมันเนาะ ถ้าถามว่าเฮ็ดผิดกฎหมายบ่ มันก็บ่ได้ผิดนะครับ พ่อยุทธกับแม่ติ่งก็บ่ได้ผิดหยังเลยล่ะครับ เอา มุมมองของไผของมันเนาะครับเนาะ จั่งช่วงนี้ก็ยูทูบของสาวน้อยรู้สึกว่าเป็นระบบระเบียบมากนะครับ ตอนนี้ ถือว่าดีคักอีหลีครับ บ่ค่อยมีคนอ่อนอัวไหมครับ บ่ค่อยมั่ว เพราะว่าปกติ โอ้ย ส่วงกันอยู่ว่าแม่นอิหยังล่ะครับ แล้วก็ข่าววงนอกวงในนะครับ ของพ่อยุทธนี่ก็ถือว่าเพิ่นก็เอาเรื่องจริงอิหยังที่อยู่ในหั้นมาเว้าเด้อครับ ถ้าแฟนคลับ FC นี่อยากฮู้หยังก็ถามได้นะครับ อันนี้ของจริงนะครับ บางคนก็บ่รู้เรื่องจริง แต่ว่าไปเว้านี่ มันก็บ่แม่นนะครับ ถ้าช่องพ่อยุทธนี่เพิ่นก็ออกมาเว้านะครับ หรือว่ามีประเด็นปัญหาอิหยังเพิ่นก็เว้านะครับ แต่บางอย่างที่เว้าได้บ่ได้ก็บอกออกมานะครับ บ่แม่นว่าสิเว้าได้ทุกอย่างทุกแนว นี่แหละครับ เฮาให้เกียรติกันดีกว่าครับ เฮ็ดหยังมันก็เป็นสิทธิ์ส่วนตัวเนาะ เฮาบ่ต้องไปละลาบละล้วงกันดอก เพิ่นก็มีสิทธิ์ที่สิเฮ็ดแบบนี้ ให้บ่ให้ก็บ่ต้องมาคอมเมนต์นะครับ ในสิ่งที่เป็นเชิงลบจั่งซี้เนาะครับเนาะ ก็ฝากแฟนคลับ FC นะครับ เป็นกำลังแรงเชียร์ให้กันคือเก่านั่นล่ะครับ กับน้องอุ๋งอิ๋งนั่นล่ะครับ บ่ว่าหยังน้องก็เฮ็ดตามหน้าที่ของเจ้าของล่ะครับ บ่ได้ไปเป็นประเด็นดราม่าอิหยังกับผู้ใดล่ะครับ น้องก็ร้องเพลงอิหยังใสๆซื่อๆของน้องไปคือเก่าล่ะ ส่วนมากก็คนอยู่ข้างนอกครับ FC มาเว้ามาว่าให้กันเองนะครับ บ่มีหยังเฮ็ด บางคนคอมเมนต์ป่วนๆมาซื่อๆเนาะครับเนาะ เอา ให้กำลังใจกันครับ สู้ๆครับ